รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมในใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one.
สำหรับวีค3นี้ก็คนที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ก็มีความกระตือรือร้นในการซ้อมแล้วก็มีความตั้งใจมากขึ้นนะครับ ก่อนที่จะมาชมพวกเราตั้งใจซ้อมนะครับ ไปชมภาพซึ้งๆกันก่อนดีกว่าครับ
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผลการ ประกวดในวันนี้อยู่ในมือของเต้ยแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ตอนที่โดนเรียกไปยืนข้างหน้า ตอนนั้นความรู้สึกคือแบบว่า <laughs> โดนเรียกแล้วแบบเราก็คิดว่าถ้าสมมติมันวันนั้นตกไปจริง ๆ ก็คงไม่เสียใจ เพราะว่าเราถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วก็จะเดินต่อไปค่ะ
TI 02ค่ะ น้องเบต้าค่ะ
เราโดนเรียกกลับมาในบ้านใจชื้นแบบว่าโหความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือแบบสงสารเพื่อนมาก เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราก็ออกไป2คน3คน
โดนเรียกออกไปเป็นคนแรกครับผม
1-2ครับน้องพอสครับ เชิญขึ้นมาข้างหน้าได้เลยนะครับ
ระหว่างที่ยืนก็นึกครับนึกถึงที่บ้านตอนนั้นแบบใจเต้นตุบตุบตุบเลยครับผมแบบโดนเรียกเข้ามาเป็นคนสุดท้ายด้วยก็ตอนได้กลับไปก็ยิ่งทำให้รู้ว่าตัวเองต้องแบบกลับไปก็ฝึกฝึกฝึกแบบฝึกทุกวันเลยครับผมเพราะว่าไม่อยากกลับไปอยู่จุดนั้นแล้วครับ
จริงๆ แล้วหนูมีลางสังหรณ์ในตัวเองอยู่ค่ะว่าหนูอ่ะน่าจะโดนเรียกออกไป แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
TI 16น้องเบลโลล่าจากสมุทรปราการค่ะ
แน่นอนทุกคนก็ต้องเสียใจค่ะ แต่ว่าหนูตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้ว่าจะออกสัปดาห์ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่สัปดาห์แรกที่จะคัดออกค่ะ ต้องพัฒนาต่อต้องพยายามมากกว่านี้
ตอนนั้นหูดับไปเลยครับ แล้วก็พอมารู้สึกตัวอีกทีครับ ก็คือการที่ได้ยินชื่อเพื่อนคนต่อไปอะไรเงี้ยครับ ผมก็ทำดีอยู่นะ ผมก็มีความตั้งใจ แล้วก็บนเวทีผมก็ไม่มีอะไรพลาดอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะได้ออก แต่ก็ถ้าออกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ส่งเพื่อนต่อไปครับ
TI 15น้องฝ้ายสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไม่ได้ตั้งตัวหรือตั้งสติอะไรเลย แล้วก็ไปยืนฟังเขาตัดสินนะคะ ถ้าเป็นเราจริงๆ วันนั้นไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยค่ะ แต่ว่าวันนั้นคือร้องตั้งแต่เขาประกาศคนแรกที่ตกเลยค่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจหรือเตรียมใจอะไรเลยค่ะ ไม่อยากให้ใครตกเลยค่ะ1 ใน 6 คนนั้น เพราะว่าอยู่ด้วยกันมา2 อาทิตย์มันก็ผูกพันนะคะ
นอกจากได้ไปยืนเรียกความตื่นเต้นให้ตัวเองแล้ว พอกลับมายืนที่เดิมก็ต้องเสียใจที่เพื่อนคนสนิทไม่ได้อยู่ด้วยอยู่ดี แบบนี้พวกเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ
คิดถึงพาวมากๆค่ะ เพราะแบบปกติก็ทำอะไรด้วยกันมาตลอดนะคะ ทั้งแบบ2 วีคนะคะ ก็คือจะไปไหนจะทำอะไรกินข้าวก็อยู่ด้วยกัน3คนตลอดเลยค่ะ
ก็อยากให้น้องพาว สู้ๆนะคะทำตามความฝันของตัวเอง พวกเราเชื่อว่าพาวทำได้อยู่แล้วค่ะ
ก็รู้สึกจะใจวิวนะครับ เพราะว่า2 อาทิตย์ที่อยู่มาก็ได้ผูกพันกันค่อนข้างที่จะมากครับ แล้วพอว่ากลับมาทีนี้ก็จะคิดถึงเพื่อนๆเสมอครับยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทั้ง3คนครับ ก็จะรอดูความสำเร็จของเพื่อนทั้ง3คนด้วยนะครับ
พี่ดาคือคนที่คอยแบบคอยมาแบบคอย take care น้องตลอดว่าแบบน้องทำได้ไหมร้องได้ไหมอยู่ในห้องก็ดูแลมาเรียนก็ดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ดาเป็นคนที่ใส่ใจน้องทุกคนดีมากอยากแบบ <laughs> บอกพี่ดาว่าขอบคุณที่คอยรับฟังปัญหาต่างๆของน้องตลอดเลยยังไงก็คิดถึงพี่ดาตลอดเดี๋ยวไว้เจอกันวีคสุดท้ายค่ะ
ทุกครั้งที่หนูตื่นมาไอซ์จะแบบ เปต้าทำอะไร
ตื่นมาแบบทำอะไรอยู่
เปต้าทำอะไรอยู่ใช่หรือบางทีก็จะเป็นคนปลุกเพื่อนเป็นคนแบบ เฮ้ยลืมของหรือเปล่าลืมของไหมเช็คของหรือยังอย่าลืมล็อกห้องนะเพื่อนเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็คิดถึงเพื่อนมากๆนะคะไว้เจอกัน
เป็นเพื่อนกันก็ต้องมีผูกพันกันอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วถ้ายิ่งเป็นวันสำคัญของเพื่อนแบบนี้
คือหนูเห็นแบบเวลาอยู่โรงเรียนเห็นเพื่อนๆมีคนถือเค้กมาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางทีเราก็เป็นวันหยุดหรืออะไรเงี้ยหนูไม่เคยเลยหนูก็เลย น้ำตาแตกเลยเมื่อกี้คือไม่สงสัยเลยค่ะคือพี่ๆเขาก็บอกกันว่าเนี่ยโลกเลิกกันเลิกรักกันมากโลกกันมากอะไรเงี้ยแต่หนูแบบว่าไม่รู้เลยไม่สงสัยอะไรเลย
พี่เลี้ยงนะคะก็มาเรียกหนูว่าแบบไปสัมภาษณ์ส้มหนูก็งงว่า สัมภาษณ์ส้มอะไรหนูสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ไปตามพี่ฝ้ายมา ก็รู้เลยว่าจะต้อง เซอร์ไพรส์วันเกิดเพร์ลแน่นอนเพราะว่าใน IG มันขึ้นสถานะด้วยค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นนะคะเราก็ลงไปเอาเค้กด้านล่างค่ะที่หน้าล็อบบี้ใช่ไหมคะแล้วก็ถือเค้กขึ้นมาค่ะก็คือตอนนั้นรู้สึกกลัวนิดๆว่าน้องเพร์ลจะออกมาใช่ค่ะแล้วแบบน้องเพร์ลจะออกมาเข้าห้องน้ำหรือเปล่าแล้วจะแบบโป๊ะหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ น้องนะคะ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตนเองชอบ ก็อยากให้น้องตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานคุณครู พี่ๆ TO BE NUMBER ONEIDOL ทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้หนู happy มากเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
จะเก่งและดี To be number one
TI 10เบนเบนจามินกินเวลจากจังหวัดหนองคาย อ่านหนังสือไปตั้งหลายหน้าไหนจะบ้าจำได้แต่หน้าเธอ เบน TI 10
TI 12พอสภูริชยานนท์ทนทาน จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจอแดดอาจจะร้อน แต่ถ้าเจอเราอ้อนอะระวังรักนะ พอส TI 12
TI 13เจ๋งธนวัฒน์ฟองตาจากจังหวัดเชียงใหม่ กระปุกออมสินเอาไว้หยอดตังคิดถึงจังเอาไว้หยอดเธอ เจ๋ง TI 13ครับ
TI 14โมนิสุพิชยาอัมพรจิต จังหวัดภูเก็ต ชื่อโมนิไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่น แต่เป็นคนอบอุ่นนะคะ โมนิ TI 14ค่ะ
มาเอาใจช่วยไอดอลที่คุณชื่นชอบ พร้อมติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ ช่อง NBT แห่งนี้ ในรายการ Daily Highlight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:30 น.รวมถึงติดตามชมไลฟ์คอนเสิร์ตประจำสัปดาห์ ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.และพลาดไม่ได้กับการตัดสินรอบสุดท้าย วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้ เวลา 20:30 น.ทุกความฝัน มีเป้าหมาย กับการเป็นสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ 12 จะมีเพียง 16 คนเท่านั้น มาเอาใจช่วยไอดอลที่คุณชื่นชอบ พร้อมติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ ช่อง NBT แห่งนี้ ในรายการ Daily Highlight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:30 น.รวมถึงติดตามชมไลฟ์คอนเสิร์ตประจำสัปดาห์ ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.และพลาดไม่ได้กับการตัดสินรอบสุดท้าย วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้ เวลา 20:30 น.
มันดีใจอะไรวะเนี่ย
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครก็อยากจะมีคนพิเศษน้องนี้หรือเปล่า
หนาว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 นะครับ
จังหวะนี้ท่านี้ต่อท่านี้ เรากล้ามเนื้อเราจะจำว่าเราเต้นท่านี้
แล้วก็การคือกำลังเนี่ยพอเรายิ่งตื่นเต้นเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้เทคนิคในเรื่องการหายใจยิ่งทำให้เหนื่อยอีก
คุณพ่อเปิดให้ฟังบ่อยครับเป็นเพลงพี่เจที่ผมก็ชื่นชอบพี่เจอยู่แล้วครับก็ฟังมาหลายเพลงเหมือนกันประมาณนี้หรือเปล่าก็ด้วยครับก็กังวลทั้งคู่ครับผมรู้สึกว่าถ้ายิ่งเต้นหนักก็ยิ่งร้องยากยิ่งร้องยากก็ยิ่งทำให้เต้นลำบากขึ้นเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่าเพลงนี้ผมชอบมากๆแล้วก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดครับ
ไปไหนต้องคอยตาม โอ้ทีมมานี่ ไม่ได้ซีเรียสเอาเป็น feel ไม่ได้ไม่อยากให้เครียดแต่เอาเป็น feel ทีมประมาณนี้หรือเปล่าทีมของนุ้ยนะคะก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆเหมือนกันซึ่งเป็นเพลงที่น้องๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินไม่รู้จักบ้างจะมีไม่กี่คนที่เคยได้ฟังมาเขาก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นแต่ว่าด้วยความที่เพลงสนุกแล้วก็ไม่ได้ยากมากบางคนที่อาจจะเต้นอ่อนหน่อยก็คงต้องฝากซึ่งในทีมนุ้ยก็จะมีทีมมีคนที่เต้นแข็งแรงกว่าก็จะช่วยกันดึงเพื่อนเพื่อความเป็นทีมเวิร์คขึ้นมา
5 6 7 8 1 2 พลิกปึ๊บพลิกปึ๊บพลิกปึ๊บ
เราก็เห็นความแตกต่างของน้องๆในทีมว่าแต่ละคนมีพื้นฐานการใช้ร่างกายได้ไม่เท่ากัน แต่ว่าร่วมหัวจมท้ายกันในโชว์นี้แล้วนะฮะเราก็อยากจะให้ทุกคนฟิตขึ้นมา แล้วก็ซ้อมให้เยอะขึ้น เพื่อที่หวังว่าโชว์วันนั้นจะเป็นโชว์ที่ประทับใจคนดูทุกคนครับ
สำหรับ week นี้นะคะ หนูนะคะจีน TI 08จากจังหวัดจันทบุรีก็ได้เพลงมูเตลูค่ะสำหรับการเตรียมตัวของหนูนะคะ หนูก็ได้กลับไปฝึกซ้อมฝึกร้องมาค่ะ แต่พอมาเจอเอาเข้าจริงก็แอบตกใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าหนูถนัดร้องมากกว่าค่ะ สุดท้ายแล้วหนูก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดแน่นอนค่ะ
ต้องการให้เขาแบบมีลูกเล่นมี groove สไตล์ที่ใส่ไปก็เป็นฮิปฮอปซะส่วนมากครับน้องๆบางคนเขาเต้นที่อะไรที่มันต้องกระแทกมากเกินไปเลยนะครับมันมีหนักเบาของเพลงเลยครับมันก็จะเป็นเรื่องยากเพราะบางคนเขาแบบพอมันเกร็งกล้ามเนื้อมากเกินไปเวลาเต้นมันก็จะดูแปลกๆกับเพลงอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับผมสำหรับ week นี้นะครับผมก็ได้เพลง Play With Me นะครับเป็นเพลงหมู่ผสมชายหญิงครับผมเพลงที่ได้จดมาอาจจะเต้นแบบว่าแบบมีจังหวะที่เร็วครับและส่วนตัวผมแบบว่าเต้นไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามีเพื่อนในทีมเต้นเป็นพอเป็นครับก็อาจจะต้องตั้งใจซ้อมแล้วก็ ฟังเพลงเยอะๆอะไรเงี้ยครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2บิดเข่าด้วย 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
สำหรับผมนะครับใน week นี้ผมได้จดเพลงหนึ่งจดเพลงคือรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเป็นเพลงที่ยากสำหรับผมครับเพราะเป็นเพลงที่ต้องเต้นเยอะและเป็น week dance ผมจำเป็นต้องซ้อมเยอะๆแล้วก็มีเพื่อนคอยช่วยครับ
เรื่องที่เป็นห่วงสำหรับเด็กๆใน week นี้นะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยมันใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะเป็นห่วงแค่ว่าพอเจ็บแล้วเนี่ย จะต้องทำซ้ำบ่อยๆแต่มันก็จะรู้สึกว่าลำบากนิดหน่อยแหละครับภายใน1สัปดาห์ที่เขาจะต้องฟื้นฟูเงี้ยครับผม
สำหรับโชว์นะคะก็จะออกมาเป็นในทางแนวแบบ fierce fierce เท่ๆเก๋ๆค่ะ สนุกแล้วก็เท่น่าดูเลยค่ะ แล้วก็มันมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามทีม Booty Bomb ด้วยนะคะ
ด้วยสไตล์การเต้นนะครับครูทีก็พยายามใส่ที่มันมีความเซ็กซี่แต่สมวัย คือไม่ได้เซ็กซี่เกินไปมีความเน้นความแข็งแรงด้วย แล้วก็เน้นความเซ็กซี่ให้สมวัยกับน้องๆ เพื่อที่จะได้มีความแบบจริตจัก้านหลากหลายรูปแบบของครูทีก็จะเป็นเซ็กซี่ผสมกับฮิปฮอปเท่ๆบ้างในแบบ girl hip อะไรประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับพวกเราเพลงประมาณนี้หรือเปล่าแน่นอนครับเพลงนี้เกียวรับประกันเลยนะครับว่าจะมีความทั้งสนุกสนานตอนอยู่ในโชว์พวกเราก็จะมีความแบบทะเล้นมีความเท้าไฟมีความเท่แน่นอนครับแล้วจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้นะครับเลยที่ว่าเพลง ประมาณนี้หรือเปล่า
จะเก่งและดี to be number one
TI 15ฝ้ายชุติมาพมรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี น่ารักไหมไม่รู้ แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม ฝ้าย TI 15ค่ะ
TI 16เบลล่ากนิษฐาศิลุปบาทจากจังหวัดสมุทรปราการ กาแฟยังใส่นม ถึงหน้าเราจะไม่คม แต่เราใส่ใจ เบลล่า TI 16ค่ะ
TI 17เพิร์ลชยาพรทรัพย์เจริญ จากจังหวัดตราด ถ้ารักแล้วมันทุกข์ มากินชานมไข่มุกด้วยกันไหมคะ เพิร์ล TI 17ค่ะ
TI 18เตโช เตโชพรมสาขารัสกลนคร มาจากจังหวัดอุดรธานีครับ ถึงหน้าตาจะดูไม่ค่อยดี แต่ IG _teshow นะครับ เตโช TI 18
มาเอาใจช่วยไอดอลที่คุณชื่นชอบ พร้อมติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ช่อง NBT แห่งนี้ ในรายการ Daily Highlight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:30 น.รวมถึงติดตามชมไลฟ์คอนเสิร์ตประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.และพลาดไม่ได้กับการตัดสินรอบสุดท้ายวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้เวลา 20:30 น.ทุกความฝัน มีเป้าหมาย กับการเป็นสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol รุ่นที่ 12 จะมีเพียง 16 คนเท่านั้น มาเอาใจช่วยไอดอลที่คุณชื่นชอบ พร้อมติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ช่อง NBT แห่งนี้ ในรายการ Daily Highlight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14:30 น.รวมถึงติดตามชมไลฟ์คอนเสิร์ตประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.และพลาดไม่ได้กับการตัดสินรอบสุดท้ายวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้เวลา 20:30 น.
จะเก่งและดี to be number one.
ผมสำหรับผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบในการออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วก็การเต้นอะไรประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างชอบแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกับมันครับก็จะพยายามจอยให้มากที่สุดครับ
การออกกำลังกายใน Big Dance นะคะ หนูว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่า Big Dance เราจะต้องใช้ทั้งร่างกายแล้วก็พลังเสียงร้องพลังปอดของเรานะคะ ซึ่งมันจะเหนื่อยมาก ๆ ค่ะ ก็สมชื่อ Big Dance ค่ะ
ครูจะให้นั่งเรียนแบบเรียนเป็นแถว แต่ละเพลงว่าแถวเพลงนี้นั่งแถวนี้แต่แถวนี้แถวนี้แล้วก็ครูเขาจะบอกว่า เดี๋ยวอ่ะเขาจะเปิดเพลงรันเพลงตามหมายเลข พอถึงเท่าเราเราก็ต้องลุกขึ้นยืนร้องท่อนไหนที่ไม่ใช่ท่อนของเราอ่ะเราก็ต้องนั่งลง คิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือเรื่องของความรับผิดชอบในเพลงของตัวเองในส่วนของท่อนของตัวเอง ช่วยให้เราฝึกเรื่องของความมั่นใจ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา แล้วก็ช่วยให้เราจำเนื้อเพลงได้ด้วยครับ
เริ่มเห็นบางคนนะครับในวันแรกๆเนี่ยผมเริ่มเห็นบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองไปไม่ไหวสำหรับการออกกำลังกาย แล้วก็การนั่งลงเหมือนกับคนที่กำลังยอมแพ้ครับ โครงการนี้ต้องการให้เด็กเนี่ยเรียนรู้สิ่งนี้ครับ แล้วก็เติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้น แล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ในวันข้างหน้า ดังนั้น Week Dance นี้ของผมก็คือลุยไปเลยทำให้เต็มที่เลย แต่สุดท้ายคือต้องสนุก ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องไม่กังวล
Feeling ที่แบบต่างที่สุดที่ทำให้หนูตื่นเต้นก็คือการยืนบนเก้าอี้นี่แหละค่ะ มันแบบ เหมือนทุกคนที่นั่งอยู่ค่ะ จ้องมองมาที่เราแล้วเราก็ต้องพยายามทำมันให้ดีแล้วก็ push ตัวเองออกมาให้มากที่สุดเลยค่ะ เหมือนที่คุณนนท์อยากจะให้ทำค่ะ
7 8 เคาน์เตอร์ 9 10 พัก 1 19 20เอาพอ
อยู่มันเต็มใจให้เธอ
โอเค
วันนี้ไม่มีอีกแล้ว
Alright, so I want you to ask your friends in your group, okay, and find out three things.
We are handsome.
Okay.
Second is same hobbies, and third we
But you're taking shots at me like it's Patron, and I'm just like, damn.
เนื้อหาที่เรียนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่กันในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งแบบมันสนุกตรงที่ว่าแบบเราก็โดนบูลลี่จากผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตได้แบบทุกคนเลยแล้วแบบถ้าเรารู้ศัพท์ไว้เราก็จะรู้ว่าอ๋อการที่เขาทำแบบนี้กับเราก็คือแบบจะได้ทำให้เราแบบได้ระวังไว้ค่ะ ว่าแบบคำนี้ก็ไม่ควรเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I like you to stand, I like you to move. อ่านธรรมดานี่แหละฝึกการอ่านไปด้วยกลุ่มหนึ่งที่2บวก2
พอมาเรียนกับอาจารย์ใบตองอะครับ ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจมากขึ้นแล้วมันเข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ แน่นอนครับ ความรู้ภาษาอังกฤษนี่แน่นตับแล้วก็
ที่สำคัญผมว่าได้ทีมเวิร์กด้วย
Feedback ของเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็น่ารักนะคะ ให้ความร่วมมือนะคะในกิจกรรม วันนี้เราก็มีกิจกรรมหลักๆ ก็คือมีการฟังเพลงนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ลองเรียงลำดับของเนื้อเพลงนะคะ แข่งขันกันเป็นกลุ่มที่ให้ช่วยๆกันเป็นกลุ่ม เด็กๆก็จะมีความเขาเรียกอะไรคะตื่นตัวแล้วก็มีความร่วมมือดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคือมูเตลูเพลงนี้ท้าทายมากค่ะ เพราะว่าเหมือนพวกเราสลับกันหมดเลย อย่างเช่น ใช่ ปกติน้องจีนจะ ร้องไม่สายร้องเบลล่าสายร้อง นี่สายแรปมากกว่า แต่ว่าก็ได้มาร้องมาแรปมาแรป ค่ะก็อย่าลืมติดตามพวกเราทีมมูเตลูด้วยนะคะ
Week นี้ก็เป็น week dance นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเหนื่อยในการซ้อมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอยเชียร์พวกเรา To be number one รุ่น 12 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ซ้อมเต้นอยู่ดีๆนะคะ ก็เป็นผื่นคันเต็มเลยค่ะ เป็นลมพิษ คือเพื่อนๆในทีมนะคะ ต่อท่าไปจนถึงไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ แต่หนูยังนอน admit อยู่ห้องพยาบาลอยู่เลยค่ะ แล้วพอหนูหายนะคะ หนูก็มาซ้อมเต้นต่อนะคะ หนูสู้ต่อค่ะ แล้วก็เพื่อนในทีมก็คอย support แล้วก็คอยต่อท่าให้ด้วยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ช่วยสอนแล้วก็ช่วยต่อท่าให้ค่ะ
ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่าวันนี้ผมได้เจอประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ผมได้เสียงแหบแล้วแบบ ก็มีคนคอย support แล้วผมวันนี้ผมได้ร้องเพลง ฝึกร้องเพลง แต่ผมร้องไม่ได้ครับ ก็มีรุ่นพี่ครับเขาคอย support หมดเลย ขอบคุณมากครับ ในกลุ่มเพลง week นั้นครับ